เพื่อนๆครับ ตอนนี้แมวที่บ้านนะครับผมกำลัง ลุมดูอะไรสักอย่างนะ อยู่ที่นอกหน้าต่างนะครับผม กังฟูดูท่าทางฟึดฟัดฟึดฟัดมากๆเลยนะ กังฟูดูอะไรอ่ะ หืม มอเตอร์ไซค์ เฮ้ย นี่มันสงิดนี่นะสงิด กังฟูเพื่อนมาหาเหรอ พี่เส้า หยงชุน สงิดมาหาสงิดมาหาดูสิ กังฟูดูดิกังฟูขาก็สั้นนะยังพยายามที่จะดูสงิดอีกอะดูดิขาสั้นมากๆเลยแต่ว่าจะส่องดูอะสงิด เป็นไงบ้าง สบายดีไหมสงิดนี่เป็นแมวข้างบ้านนะครับผมที่เขาอยู่ละแวกบ้านในหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็นานๆทีก็จะแวะมาเยี่ยมเยียนบ้านนี้ทีนะครับผมกังฟูนี่ปกตินี่เขาไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครนะแต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนท่าทางจะอืมหงุดหงิดหรือเปล่านะมีแมวตัวผู้มานะครับผมมีแมวตัวผู้เข้ามาในบ้านนะ <laughs> กังฟูบ้านเราพื้นที่เยอะนะก็แบ่งๆให้เพื่อนๆได้เข้ามาเยี่ยมเยียนบ้างนะเคยสงสัยไหมครับว่าแมวที่เลี้ยงระบบปิดเนี่ยเขาอยากจะออกไปข้างนอกบ้างหรือเปล่านะเขาอิจฉาแมวที่อยู่ข้างนอกบ้างหรือเปล่านะส่วนแมวที่อยู่ข้างนอกนะครับผม เลี้ยงแบบระบบเปิดเนี่ยเขาก็จะอิจฉาแมวที่เลี้ยงแบบระบบปิดบ้างหรือเปล่านะอันนี้ผมก็สงสัยนะไปแล้วครับ เดี๋ยวให้ขนมสงิดหน่อยดีกว่า นานๆทีสงิดจะเยี่ยมบ้านนะก่อนหนูขนมบ้านนี้เพียบเลยพี่เส้าอ่ะให้พี่เส้ากินกัน โอ้โหมากันเต็มเลย อ่ะท่านใช่ กังฟู หยง หยงกินเปล่า หยงไม่ชอบกินขนมนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปให้สงิดบ้างดีกว่าเมียวเมียวเมียวนี่นะครับเพื่อนเพื่อนสงิดแมวข้างบ้านนะ โอ้ดูดิไปขี้เกียจเลยอ่ะดูดิ มาสบายนะกินขนมแล้วสงิดแล้ว เอาแล้วกินขนมกันเลย อืมกินเปล่าแล้วขนม อ่ากินแล้วกินแล้ว เอ้าอยู่นี่อยู่นี่อืม <laughs> อ้าวแล้วเพื่อนอีกตัวไปไหนอะสะหงอดอะ สะหงอดอยู่ไหน ทำไมวันนี้มาจากสงิดอะ อร่อยไหมฮะ อยู่บ้านนู้นได้กินบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถ้าอยากกินอีกก็มาบ้านนี้อีกนะไม่ว่ากันจริงๆแล้วผมก็อยากจะให้เขาแบบเลี้ยงระบบปิดนะแต่ว่าผม ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า แมวเขามีเจ้าของอะนะ เราก็ไม่อยากจะ ไปวุ่นวายอะไรกับเขามาก เพราะว่าเราก็ไม่สนิทกับบ้านนั้นด้วยอะแต่ว่าแมวเขาดูทางจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาพาไปฉีดวัคซีนแล้วหรือยังเนี่ย ถ้าเกิดฉีดวัคซีนแล้วก็คงดีนะจะได้แบบ พามาเล่นกันกับบ้าน พี่เส้าได้นะโอ้โหชอบมากเลยนะ ชอบจริงๆนะอ่ะยืนลองยืนสองขาหน่อย อ่ะยืนดิยืนสองขาแล้วอ่ะยืนสองขาแล้ว <laughs> ไหนตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่นอยู่ไหนบ้านแล้ว ตัวอื่นอยู่ไหน เฮ้ยแล้ว ดู ในบ้านมองด้วยความอิจฉากันนะครับผม โห <laughs> นี่เหรอ สงิด เหรออันนี้เหรอ สงิดอ่ะนี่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  อ่าเล่นสนามหญ้าอีกโอ้โห ดูเจ้าหยงมอง ดูกังฟูมอง กังฟู <laughs> กังฟู แมวส้มเหมือนกัน อันนี้ก็ที่ลับเล็บของแมวบ้านนะครับผมชอบไหมอันนี้เอาไว้ปะ เอาไปปะหืมอยากกลับบ้านไหม เอากลับบ้านยังไงเดีย หืมอ่ะกินขนมกัน กินขนมกินขนมกินขนม <laughs> ดูดิ มันนอนอ้อนนะครับผมโอ้โห ปะเอาคอนโดไปไว้ที่บ้านดีกว่าปะ อ่ะกินขนมกันเลย <laughs> ตัวอื่นอยู่ไหนตัวอื่นอยู่ไหน เพื่อนไปไหนพี่น้องไปไหน มานี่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 เรา นี่เอาเอาเอาไอ้เนี่ยไปให้แมวที่บ้านดิเนี่ยเอาเนี่ย สองอันเนี้ยเอาไปให้ที่บ้านเอาเพราะว่าแมวเล่นเนี่ย เนี่ยเราขนขนไปเลย อ่ะขนมอันนี้เอาป้อนเอาไว้ป้อนแมว
ครับ
อ่ะป้อนป้อนแมวป้อนแมว
เออขนมแมวเลียเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่บ้านมีปะ
ไม่มี
เฮ้ยเอาให้มันกินเลย
มีแต่อาหาร
หรอแล้วตัวอื่นไปไหนอะ
อยู่ที่
เคยเคยให้แมวกินไหมขนมแมวเลีย
เคยครับ
เคยเคยเหรอครับ
อ่าฮะ ตอนหนูดูฟิล์มแม่กับน้าฟ้าเขาให้อาหารแมวเลีย
ช่องอะไร
ฟิล์มแม่กับน้าฟ้า
นี่ครับผมก็มีน้องนะครับผมเป็นหลาน ของเจ้าของบ้านเจ้าของแมวเนี่ยได้พาแมวแล้วก็ที่ลับเล็บ กลับไปแล้วนะครับผม <laughs> ก็เป็นมิตรภาพดีๆนะครับผมสำหรับเพื่อนบ้านด้วยกันนะครับผมก็หวังว่าเขาคง เลี้ยงแมวเจ้าสะหงิดสะหงอดให้สมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นแมวที่ดีได้นะครับ กลับสู่โลกของบ้าน Theycallmemeaow เดี๋ยวขอล้างมือก่อนโอ้โหสภาพแต่ละคน <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วไปเยี่ยมแมวบ้านข้างๆมาแป๊บเดียวเองนะ โอ้โห <laughs> หายใจปะเนี่ย ไอ้ เข้าบ้านเข้าบ้าน <laughs> ไม่มีอะไรทุกคนไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมแค่ไปให้อาหารขนมแมวแมวข้างบ้านเท่านั้นเองนะครับผมไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทุกคนทำใจดีๆไว้ <laughs>